สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชยฌ เก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ในคลิปนี้เสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรฉลูดูดวงช่วงวันที่ สามสิบธันวาคมถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด มาดูกันสิครับว่าดวงในช่วงปีใหม่ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด ในมุมของงานเงินความรักดาวเด่นจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวฉลู เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมักจะมีผู้ช่วยคอยให้แง่คิดคอยให้คำปรึกษากับคุณนะครับคุณมักจะมีกลุ่มก๊วนคอเดียวกันเป็นกลุ่มเล็กๆเชื่อในเรื่องเดียวกันมีความชอบมีไลฟ์สไตล์ที่มันคล้ายๆกันนั่นเอง มันจึงทำให้นะครับชีวิตของชาวฉลูนั้นนะครับสามารถ อยู่อย่างพอเหมาะพอเจาะ อยู่อย่างมีเหตุผลและเข้าใจการเปรียบเทียบในสิ่งที่คุณสนใจได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เกิดความลื่นไหลมากยิ่งขึ้นและอุปสรรคต่างๆที่เคยมีในการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะเบาๆลงไปอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจจิตใจของชาวฉลูนั้น คุณมักเป็นพวกที่มีเสน่ห์ สร้างความหลงไหลได้ปลื้มกับเพื่อนกับฝูงได้ดี ด้วยคุณเป็นคนประเภทแบบเข้าใจคนรอบข้างได้ดีมีทักษะในการพูดในการจาในการประสานงานกับคน เรียกได้ว่าสามารถสื่อสารพูดคุยเป็นกันเองกับผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าหรือคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่อายุพอๆกันได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่าเข้ากับคนทุกเพศทุกวัยได้ดีนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานกันบ้างซึ่งสายงานที่ชาวฉลูมักจะทำได้ดีก็คือสายงานที่เกี่ยวเรื่องของ ความเชื่อความงมงายหรือสายงานที่เกี่ยวเรื่องของหนี้สินต่างๆหรือสายงานที่เกี่ยวเรื่องของการปล่อยกู้การ สินเชื่อต่างๆเนี่ย ล้วนเป็นสิ่งที่ ชาวโคเนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าคุณเข้าใจเป้าหมายกลุ่มลูกค้าได้เป็นอย่างดีคุณสามารถที่จะฝังตัวอยู่ในกลุ่ม ที่เป็นคอเดียวกัน และคุณมีทีมงานเนี่ยมีกุนซือคอยช่วยเหลือกู้กูลในเวลาที่คุณไม่เข้าใจหรือคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกในสิ่งที่คุณสนใจนั่นเอง และสไตล์การทำงานนะครับไม่ค่อยจะแน่ไม่ค่อยจะนอนนะครับมักเป็นงานแบบจ็อบจ็อบหรือโปรเจกต์โปรเจกต์ไปนะครับ แล้วการงานในความปรารถนาของคุณชาวฉลูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานของคุณโปรเจกต์ใหม่ๆของคุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณคาดหวัง ซื้อง่ายขายคล่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณทำต่อไปนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของคุณนั้น ดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยคุณเข้าใจสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นอย่างดีรู้ว่ายังมีจุดอ่อนตรงไหน รู้ว่าจะสามารถหาเงินได้มากขึ้นอย่างไรและจะปรึกษาใครเวลามีปัญหามันจึงทำให้การเงินของคุณหามาได้โดยง่ายมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนและสั้นๆนั้นนะครับแม้จะหมดเปลืองไปเยอะหมดเปลืองไปมากกับการเดินทางหมดไปเยอะกับครอบครัวของคุณหมดไปเยอะกับการทำโปรเจกต์บางอย่าง แต่เงินทุนระยะยาวของคุณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้แม้จะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้เล็งใจคุณนักก็ตามทีนะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจระดับหนึ่งนั่นเอง ซึ่งคุณมักจะใช้กลยุทธ์ตะกร้าหลายใบเลือกลงทุนในไข่หลายใบในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำมันจึงทำให้คุณมีเม็ดเงินเข้ามาเติมเต็มของคุณทีเล็กทีน้อยในระยะยาวนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้การเงินของคุณมีความยืดหยุ่นสูงไม่สะดุดการคาดเดาเทรนด์ ในอนาคตต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างแม่นยำและไม่ว่าคุณจะใช้วิชาองค์ความรู้ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการหาเงินตราบที่คุณต้องการนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หัวใจของชาวฉลูนั้น แม้จะแสดงออกแบบไม่ค่อยจะสุภาพนัก มีความห้วนๆมีความประดูกระเดกสูงหรือบางครั้งพูดจาแบบไม่ค่อยจะเกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขา แต่คุณก็เพียรพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อให้คนรักของคุณหรือคนที่คุณแคร์คนที่คุณห่วงใยนั้นมีความสุขมากที่สุดนะครับบางครั้งคุณก็ต้องยอมทุ่มเงินแต่ทั้งที่คุณไม่อยากเสียเงินไปกับร้านนั้นๆก็ตามที และสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้สักหน่อยสำหรับชาวฉลูก็คือบางครั้งเนี่ย รายจ่ายที่มันมากจนเกินไปทั้งเรื่องของเงินสดในมือของคุณหรือเงินหมุนเวียนของคุณเนี่ยที่มือเติบจนเกินเหตุเนี่ยมันก็อาจจะทำสร้างความกัดกลุ่มหรือสร้างความกดดันให้กับคุณได้โดยง่ายอีกด้วยนั่นเองแต่ถ้ามองในแง่ความสัมพันธ์อันดีเนี่ย เม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้ครอบครัวของคุณยังเป็นครอบครัวที่ดีอยู่มีความเป็นปึกแผ่น ด้วยเงินทองหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่คนรู้ใจและความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันจะอยู่กับเรานานเท่านานนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปและเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานนั่นเอง และในท้ายสุดแล้วนะครับ การที่คุณให้ความรักลงไปทุ่มเทเรื่องเงินลงไปเนี่ย ท้ายสุดแล้วคนรักของคุณก็ตอบแทนคุณกลับมาอยู่ดีนั่นเอง รวมถึงสิ่งที่คุณมักจะประสบความสำเร็จในช่วงนี้ของครอบครัวของคุณก็คือเรื่องของบ้าน เรื่องของที่อยู่อาศัยต่างๆที่มันเป็นระบบที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับที่ชาวฉลูปรารถนาและต้องการคำตอบก็คืออยากให้ความรักของพวกคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากยิ่งขึ้น ครอบครัวของคุณไม่ถูกใครเอารัดเอาเปรียบ ความหดหู่ต่างๆเนี่ยให้มันบลายหายไปให้สิ้น ให้มีแต่รอยยิ้มและความสดใสเข้ามาแทนที่นั่นเอง รวมถึงอยากให้สิ่งดีๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุ้มครองคุณและอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในครอบครัวเป็นอย่างดีตราบเท่าที่คุณปรารถนานั่นเอง ในมุมถัดไปเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวโคว่า เป็นพวกที่หาเงินเก่ง และใช้เงินเก่งด้วยเช่นกัน และเป็นคนที่มีทีมมีสังคมเฉพาะส่วนเฉพาะกลุ่มของคุณอีกด้วย และเวลามีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย ผู้คุณก็สามารถที่จะช่วยเหลือประคับประคอง เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนั่นเอง พวกเขามองคุณประมาณนี้ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาวฉลู หากคุณสามารถที่จะสลัดความผิดพลาด ทางกาย ทางวาจา หรือทางใจเนี่ยที่เคยลบหลู่ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวก็ตามเนี่ยกับครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณต่างๆ ทั้งหลายเนี่ย ได้หมดได้สิ้นหรือเกือบหมดเกือบสิ้นไปเนี่ยมันก็จะส่งผลบวกต่อดวงชะตาของคุณทำให้คุณ มีดวงชะตาที่มันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปจะเป็นเรื่องของดาวเด่น ดาวเด่นสำหรับชาวปีฉลูก็คือเลข ห้า และเลข สาม นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงปีนักษัตรฉลูช่วงปีใหม่ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ